เจริญพร อาตมาชื่อพระเจริญจักรวโร มาจำพรรษาอยู่ที่นี่กับหลวงพ่อเหลี่ยมก็ตั้งแต่ปีสองห้าสามเจ็ด แต่ความจริงแล้วเข้ามาแต่ปลายปีสามสาม ก็แต่ไม่ได้จำพรรษาอยู่ก็มาพักกับท่านทุกปี ปีละสองหน นี่ ก็เป็นผู้รับใช้หลวงพ่อเหลี่ยมมา ตลอด จนว่าจนท่าน มรณภาพลง ใน ปี สองห้าห้าห้า จากนั้น หลวงพ่อ เจ้าคณะอำเภอ พระ ท่านเจ้าคุณ วัดมิตรภาพ ก็แต่งตั้งอาตมาดูแลต่อจากหลวงพ่อเหลี่ยม จากนั้นมาได้ปีกว่าปีห้าเจ็ดก็เลยว่า มีคนมา แอบอ้างว่าเป็นเจ้าของ ที่ที่นี่ แต่ก็ ไม่ได้ติดใจอะไรจนปีห้าแปด เขาก็มาอีกก็เลยมาสอบถามลูกหลานของตระกูลสิริสัมพันธ์ อ่ะเขาก็ยอมรับว่าเขาไม่มีใบอะไรไม่มีโฉนดไม่มีอะไรแล้วไม่ได้บอกพระ จนมีการทักท้วงกันขึ้นมีการฟ้องร้องกันขึ้นแต่ตอนแรกลูกหลานเขาฟ้องก่อน เพราะว่าพอมาดูอีกที โฉนดเป็นชื่อของคนอื่นไม่ใช่ชื่อของคุณ สำเภาสิริสัมพันธ์ พอมารู้ภายหลังว่า เป็นเพื่อนรักกันชื่อในสวัยจุลทรัพย์ เพราะ สาเหตุที่เอาชื่อของคนอื่นมาใส่ก็เพราะว่า เสี่ยสำเภาเป็นคนล้มละลาย ตอนแรกก็เอาชื่อของน้องชายใส่คุณนายอมรสิริสัมพันธ์ทีนี้ นายอมรก็มีปัญหาเรื่องการเล่นการพนันจะไม่ไว้ใจก็เลยเอาชื่อของเพื่อนรักใส่ หลานสิริสัมพันธ์ฟ้อง ลูกของคุณสวัย ก็แพ้คดีลูกคุณสวัยจึงมาฟ้องเราต่อ ฟ้อง ดอกเตอร์มาลี ลูกสาวของคุณสำเภาสิริสัมพันธ์เป็นจำเลยที่หนึ่งฟ้องอาตมาเป็นจำเลยที่สอง อาตมาก็เข้าไปปรึกษากับสำนักงานยุติธรรมจังหวัดแล้วก็สำนักงานอัยการ สำนักงานอัยการเขาก็แนะนำว่า เรื่องมันเริ่มจากที่วัดคีรีวันเพราะว่าคุณสำเภา สร้างศาลานี้แล้วก็ ใกล้เสร็จแล้วก็ไปสร้างเมรุเผาศพให้วัดคีรีวัน เขาถวายให้พระครูอุดมด้วยวาจาเพราะคนสมัยแต่ก่อนเขาถือถือสัจจะถือศีลกัน เนี่ย พอ สำนักงานอัยการแนะนำให้ไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าอาวาสวัดคีรีวัน แต่กลับไม่ได้รับความ ช่วยเหลือ เขาบ่ายเบี่ยงมาตลอด เขากลัวเรื่องมาพันคอเขา เขาไม่เชื่อว่าจะมีจริงด้วย เพราะว่าเราไม่มีเอกสารหลักฐานอะไร จนลูกสาวของคุณสำเภา ไปขอร้องเขาก็ ไม่ยอม ไปขอให้เขาไปเป็นพยาน จนเขาเอาเขา เจ้าวาดวัดคีรีวันบอกว่าถ้ามีหลักฐานอะไรว่า คุณสำเภาได้ยกที่ตรงนี้ให้แก่วัดคีรีวันจริงก็ให้เอามาเขาจึงไปเอาแม่ใหม่เข้ามาจาก จังหวัดพะเยา เอามาครับมีลูกด้วยกันคนหนึ่ง เอามายืนยันต่อศาล ตั้งแต่หลวงพ่อ เหลี่ยมยังอยู่ การสำรวจพระ ที่พระจำนำพรรษาแต่ละพรรษาก็จะ รวบรวมรายชื่อพระที่นี่ไปรวบไปเข้ากับวัดคีรีวันแล้วก็ให้วัดคีรีวันส่งไปถึงเจ้าคณะตำบล pak chong เขตหนึ่งวัดพิมพารามแต่พอหลวงพ่อเหลี่ยมมรณภาพ พออาตมาไปหาท่านท่านเจ้าคุณเมธีเจ้าวัดคีรีวันท่านตัดอาตมาออกเลย จน เลขา หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอวัดมิตรภาพ เอาอาตมาไปขึ้น ต่อเจ้าคณะตำบล pak chong เขตสามวัดบางแก ทีนี้ก็มีการฟ้องร้องกันขึ้นมา อาตมาก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากสำนักงานยุติธรรมให้จ้างทนายให้ อาตมาฟ้องร้องมา วิ่งเต้นมาด้วยปัจจัยส่วนตัว ไม่มีใครช่วยเหลือเลย จนศาลเห็นใจ เพราะเรามีหลักฐานจริง ประกอบกับ ลูกของคุณสำเภาก็มีหลักฐาน ที่เชื่อถือได้เพราะคุณสำเภาสร้างศาลานี้เขาทำได้ทำหนังสือไว้ จนศาล ตัดสินให้เราชนะหมด ยกฟ้องหมดทั้งศาลชั้นต้นแล้วก็อุทธรณ์ เขาขอฎีกาก็ศาลก็ไม่อนุญาต จนวันที่สิบห้ามกราคมปีสองห้า หกสาม ศาล ให้ตัดสินว่าไม่อนุญาต ให้ฎีกา จากนั้นมา ในขณะที่ ขึ้นศาล ท่านเจ้าคุณเมธีสุตาภรณ์เจ้าอาวาสวัดคีรีวัน ก็ไปขึ้นศาลไปให้การว่า จากที่ตัด พระที่อยู่ที่พักสงฆ์สิริสัมพันธ์นี่ออกก็เพราะว่าอยากให้ที่นี่เป็นวัดให้ถูกต้องตามกฎหมาย ท่านไปให้การต่อศาลอย่างนี้ แต่พอรับพอรับหลังศาล พออาตมาต่อสู้ชนะแล้ว ท่านจะมาชุบมือเปิบ จะมายึดเอาที่นี่ ไปสร้างคอนโดเพราะมีญาติโยมหลายคน มาพูดให้ฟัง ว่าที่นี่ยังไม่เป็นวัดเหรอวัดคีรีวันมาเกี่ยวอะไรด้วย โยมเขาจะเขามาทำบุญแล้วเขาจะมาถาม หลายคน ทั้งๆที่ว่าท่านมาอยู่วัดคีรีวันเนี่ย ยี่สิบกว่าพรรษา มาอยู่ตั้งแต่ปีสามเก้า ท่านมาเหยียบที่นี่ครั้งเดียว อาตมามาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปีสองห้าสามเจ็ดมาอยู่ตั้งแต่พระครูอุดม เจ้าของวาดวัดคีรีวันยังไม่มรณภาพ ทำทุกสิ่งทุกอย่างกับที่นี่ ปกป้องที่นี่ ก็อยากฝากไปถึงสังคมไทยด้วยว่า มันถูกต้องแล้วหรือยัง เหมาะสมหรือยังที่ พระผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ไปขอความช่วยเหลือแล้ว ไม่ช่วย แต่พอเขาต่อสู้ชนะแล้วจะมาชุบมือเปิดมายึดเอา ไปง่ายๆอย่างเงี้ย ประกอบกับว่าเขาได้เป็นเจ้าคณะอำเภอ pak chong แล้วเขาก็เลยหลงอำนาจของตัวเอง แล้ว สังคมเราจะอยู่กันยังไง ถ้ามือใครมือมือใครยาวสาวได้สาวเอาอย่างเงี้ย ทั้งๆที่สังคมเขาก็เรียกร้องความเหลื่อมล้ำทางสังคม เรียกร้องความเสมอภาค กับพระองค์นี้ เขาเข้ามาอยู่วัดคีรีวัน ก็พัวพันกับการตายของเจ้าอาวาสองค์ก่อน คือเลขา หลวงพ่อพระครูอุดมคือพระอาจารย์ผัดหรือ อีกชื่อหนึ่งคือสมุวัฒนา มีเรื่อง กับลูกศิษย์ แล้วก็ถูกจับไปอยู่โรงพัก แล้วก็ไม่ให้ลูกศิษย์ลูกหาไม่ให้ญาติพี่น้องไปเยี่ยม ได้ข่าวว่า ถูกตำรวจซ้อม จนตาย บางคนก็ว่าซ้อมตายคาตีน บางคนก็ว่า กล่อมให้สึกก่อนแล้วโดนซ้อมแล้วก็เอาไปโรงพยาบาลให้หมอเขียนประวัติมาว่า ให้ว่าตายเพราะโรคประจำตัว มีญาติโยมมาพูดให้หลวงพ่อเหลี่ยมฟังเยอะ แต่ข้อเท็จจริงเป็นยังไงไม่รู้ ก็อยากจะฝากสังคมด้วยว่า เราต้องเอาเรื่อง ที่ยี่สิบกว่าปีที่แล้ว ขึ้นมาเคลียร์กันใหม่ แล้วจะได้รู้ว่าพระองค์นี้เป็นยังไง เพราะพอเขาได้เป็นเจ้าคณะอำเภอแล้วเขาไม่ได้ปกครองสงฆ์ ด้วยธรรม เขาสอนแต่คนอื่น ให้มีเมตตาต่อกันแต่เขากลับใช้อำนาจบาดใหญ่ อาตมาอยู่ที่นี่มา ก็อยากเห็นที่นี่ เจริญรุ่งเรืองเพราะลูกหลานของ เจ้าภาพที่เขาถวาย ที่ดินนี้ให้แก่สงฆ์เขาก็อยากให้เป็นวัด เพราะเขามาพูดกับอาตมาแล้ว และอีกในหนึ่ง ลูกของคุณสำเภากับเครือญาติเขาไม่ถูกกันเขาจึงไปสับซอ เจ้าคุณ เมธี เจ้าวาดวัดคีรีวัน และเจ้าคณะอำเภอ pak chong องค์ปัจจุบันเนี่ย ให้มายึดที่นี่ เรื่องที่จะยึดที่ จะมาชุบมือเปิบมันจึงเกิดขึ้น ก็ ระยะนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อน เพราะ ต่อไปจะมีตอนต่อไปอีกแน่นอน ก็อยากจะปกป้องที่นี่ และอีกอย่างหนึ่ง โฉนดอะ หลังจากที่เขา ถวายให้แก่พระครูอุดมแล้ว ปีสองห้าหนึ่งสามเขาก็เอาที่ตรงเนี้ย ไปจะไปกำนันไว้ แล้วก็ ปีสองห้าหนึ่งสี่ ก็ มีดาราจีน ใครๆก็คงจะรู้กัน คือ มาถ่ายทำหนัง เรื่อง ไอ้หนุ่มซินตึง คือมี bruce lee เป็นตัวเอก ตอนแรกอาตมาก็ไม่รู้ก็ดูหลายรอบแล้วเหมือนกันเป็นสิบสิบรอบแต่ก็ เพิ่งจะมารู้ตอน หลังๆหลังจากที่หลวงพ่อเหลี่ยมได้มรณภาพไปแล้วก็มีแฟนคลับ bruce lee มาจากยุโรปมาจากญี่ปุ่นเยอะแยะ อาตมาเป็นคนต้อนรับหมด ถึงได้รู้ ก็อยากจะปกป้องที่นี่ ไหนๆก็อยู่มาแล้ว รับใช้หลวงพ่อเหลี่ยมมาสิบแปดพรรษา ก็สงสารแต่หลวงพ่อเหลี่ยมที่ไม่มีโอกาสได้รับรู้แล้วก็ฝากไปถึงญาติโยม เพื่อนหลวงพ่อเหลี่ยมที่อยู่นครราชสีมาด้วย ที่ตอนท่านยังมีชีวิตอยู่ก็ รวบรวมจตุปัจจัยมาถวาย ผ้าป่าและกฐินทุกปี ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เป็น ให้เป็นตัวแทนของหลวงพ่อให้มาพัฒช่วยพัฒนาที่นี่ ให้เป็นวัดเพราะเราคุยกันมาตลอด สงสารหลวงพ่อเหลี่ยมท่านไม่มีโอกาสได้รู้เลย ก็ขอฝากญาติโยมชาวโคราชด้วย แล้วก็ชาว ชาว pak chong ด้วย เจริญพร
โอเค.